ภาวะค่ะแต่หนูว่า,ากับพอได้ไปค่าไปโรงเฮียนอย่างไงเนี่คนะือไปโรงเฮียนต้องมือเท่าไหร่มือสิบพันรงเฮียนมือสิบพั 10, นเลยง <laughs> ั้นพอเฮ็ดขเข้าเฮ็ดนั่งกินไปกินยวงเฮียนเนี่ยไปได้ใช้งเงินหลายสบายดีสบายดีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้มาพบกับน้อง น้อยเนาะอยู่ที่สวนเจ้านิวงอ่าเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อเลขออกเนาะก็สิพามาซื้อเลขกับสาวๆเนาะเอาตัวเด็ดตัวดีเนาะแม่นเนาะคือตอนนี้เศรษฐกิจก่าไ่ค่อยดีเนาะก็ต้องไปหารายได้เสริมเนาะรู้สึกว่าตามเทีมถนนหนทางบอนยางก็จะมีน้องๆนักศึกษานักเรียนเนาะเพิ่นมาหารายได้เพิ่มเนาะก็คือขายเลขขายหวยเนาะเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปอุดดุนแล้วก็ไปโอ้ลมกับเพิ่นเติมน้อยเนาะโดยนี่สบายดีไอ้เนี่ยแม่เพิ่นถามหาเพิ่นบอกว่าสบายดี เดี๋ยวมื่อนี้น้อยสิพามาซื้อเลขโนะแบบว่าไผยอยากถือรางวัลเนาะโอ้ยรางวัลน,นั่นเลขลเราเฮาได้เท่าไหร่ก็หลายได้รางวัลที่หนึงห่งโบกโต๋เดี๋ยวไปด่าปอแต่ว่าโบ่อยากอยู่ใกล้น้อยป่นไหนนาะเดี๋ยวใช้น้อยเป็นพิธีกรเพราะว่า <c oughs> ดูหน้าน้องกับทหารน,น้อยไหมโง่เงาเดุบเงามคือกันโบเขาเครียดต,ตัวแล้วไปเขาจะมีซอกซื้อเลขผู้สาวผู้สาวเขาบอกงอมงามไป ือเลนสบายดีสื้ออย่างนาะสไปุนตคะสไปุนสไปุนจบแล้วบอกเลยว่ายังเฮียนซื้ออยู่ยังเฮียนยังเฮียนกระป๋าซาเฮียนอยู่ปะปะซากวะปีเดียวล่ะปีหนึ่งปีหนึ่งวันนสาขาอย่างไรการตลาดกับภาษาจีนเลิกเฮียนแล้วมาขายแล้วได้เสิร์ฟเนาะครึ่งวันหนึ่งเขาได้หลายโบครับขายรวมๆกันห้าหกแสนห้าหกแสนบอกกำไรเปอร์เซ็นต์เกษตรไป ก็ได้งวดละเศนฝายเฮ้ยได้หลายอยู่ได้เอาน้อยเม่์เม่์มยได้หลายเลยซื้อสวยน้องจากโตได้ไหมอ๋อเอาหกโตน้อยเล็กซุมเหรอเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวให้น้อยซื้อเล็กซอยเนาะเดี๋ยวมาแรงมาลุ้นเล็กกันอันเลขนีเม็นขายเมื่อใดหาเมื่อใดวันจันวันพุธวันศุกร์จันที่ซุกร์จากงูหาจากโมงจะปิดเป๊ดงูโต เขียนเซ็ว่าขายเนาะคือแม่เล็กอยู่กับฮันกดได้นี่คือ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 ซุ้มว่าก่อนอะ๋ยวากซื้อแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าไปเนาะอันนี้ให้โคต้าสิพันเด้อได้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 ถึงแล้วว่แมนมีหลายคนมีหลายคนเนาะอ่อันนั้นซื้อไปแล้วเนาะมาอีกสาวหนึ่งซื้สบายดีสบายดีซื้ออย่างเจ้าโดยซื้อฝนซื้อฝนอันนี้มันเฮียนยูห้องไหนสั้นใจเฮียนยูโมเจ็ดโมเจ็ดโยโอ้โมปลายปีสุดท้ายเนาะแมนโดยอ่า เป็นอย่างคือมาขายเลขหารายได้เสริมหารายได้เสริมคืองวดหนึ่งมีเขาได้หลายปันไหนกาะพอได้ข่าเงี้ยถามวันนี้ก็พอได้อยู่บอกเลยว่หลายสุดแมนได้เท่าไหร่ประมาณสองล้านปลายงวดหนึ่งอ่ะแล้วไม่เป็นบางครั้งเมืนบอกล้วเปอร์เซ็นต์มี่เขาได้หลายปันไหนเปอร์เซ็นต์ได้อยู่สองเปอร์เซ็นเซนหนึ่งต่อสองโอ้ไลาซอยดูวันนี้ทุกคนเท่าไหร่สองล้านปลาย ค่าสองล้านไปก็ประมาณหนึ่งสี่ล้านสี่แสนเป็นสี่แสนสี่สิบพันไปเลยสบายดีสบายดีป้าขายได้สองล้านกับลายสี่ล้านพี่น้องสี่แสนสี่แสนสี่สี่อยเลยมือนี้เลขเซลลอย่างมือนี้ขอทายหนึงแส่ได้เลยอันอันนี้กับหู้หู้แต่เลขที่ขอยมาก็คือเลขแมวบ้านเลขแมวแมวบ้านเลยเอาตัวละสามพันได้บอไหมแมวบ้านแมวป่าเลย นบ้านเราปลเนาะเนาะนีเพิ่งจะขายแบบนี้เลยได้ได้ทันต่อไอ้น้องมาจัไไอ้น้องเน่แจ้งกันแล้วหรือยังงั้นยังยังดีไปก่อนเขาไปแจ้ง่างเขาทายดรเหรอว่าใรถูกต้องที่งามส่วนอันไปซื้อไอ้น้องไปน้องเงินปัจะเด็ดเอ็มมี่อย่างว่านังใครแตเลส่วน โค้งเี้นี่ด้วค่ะมันบอดได้บ่ก็บอกแบบแสสองมันอยู่โอ้กะหยางโอหยงดปั๊บ็ี่น้องนี่ดูให้ตั้งากอนนี่ไหนไนกล้องนี่เลยบ้านนะคะนี่ชื่อแ่นอนเลย คือเขาไปขายอะไรยังซี้อะนะเขาได้ของเงินพอเงินแม่บ่หรือว่าใช้เงินตัวเองใช้เงินตัวเองอเพราะว่าขายแต่รว่ากับพอได้ไปค่าไปโรงเรียนอย่างไงเนี่ยนะคือไปโรงเรียนน้องเมือเท่าไหร่มือสิบพันค่ไปโรงเรียนมันมือสิบพันเนี่ยสร้อย, <laughs> ยเล็กเหรอแมนพอให้เข้าเฮ็ดนั่งกินไปกินยงเฮียนนี่ยไปได้ใช้เงินหลายโอ้คืนเข้ายงเฮียนสิบพันต่อมือขายเล็กซื้อว่าซื้อเล็ทีหนึ่งกับบอลประมาณห้าสิบพัน เด right. ืนนนหนึงก็มานแสนหาการเล้ยแต่มือบางมือทาวาอยากกินอย่างไรกับเบิดประมาณสิบสองพันบางมือทาวาบกกินกับเบิดบิดบางเท่ากับเบิดเลยนะเซฟใจประหยัดดีซื้อเล็กมาซื้อเลขซอยเพื่อนี้นี่นะอัเป็นเท่าไดของไรพอดีเป็นสิบแปดพันสปดันโอเคคือแถวหนึ่งกว่าสิบแพันแม่เรซื้อเล็แมวบ้านกับแมวป่า ซื้อจงได้แมวเล็กแม,ว,แม,ว,แมวบ้านากับแมวป่าคันไอ้ถือเล็กพันกีบได้เงินเท่าไหร่เอ็สอตัวเวลาถือพันกีบอายุหกสิบพันกีบ <Okay. S 1> คันสามตัวเดียสสามตัวพันกีบ้อ, 1, อยู่ห้าแสนโอค้คันเล็กหตัวเดียพันกีบอ <What? S 2> าู่สี่ล้านว้าห้าสิบล้านได้ถือครับพอาีอย่างบอกอันต้นข้ากับโมฮูนเอาไปได้ไดถือไ้ถือเนาะอ้น้อยใจไอ้น้อยเอามาเงิน เม okay. ีน้องพันนทนเงินผู้ดีเขาเนเป็นเท่าไหร่ผู้ดีเป็นสซงีพันสีพันกบไม่เซียงอย่าเข้าไปใสนหนีโตนั่นเนาะยังเป็นหนีพันยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเป็นฮนกีบบบบบบบัมนข้ันเมื่อนี้ขายได้ลายปันเนล่ะนางขายเมื่อนาใได้ของมื่อนางขายเป็นืูได้บอก เข้าใจหลายๆเด้อลาซินการน้องผู้ใดมากับอุณุน้องผันได้เด้อมามามาไปไปไซนีผู้นั้นไปเป็นเท่าไหร่จ๊ะสิบพันหนึ่งหมื่นกีบสุ่มเลยค่ะพี่สุ่มค่ะอีกประมาณ30มสินาทีเล็กออกหวยออก เออดีเอามาเอามาจะได้เดีอสิตเอาดีๆไลให้มันถือได้หญิงมีอย่มีอยู่สพสิ้เอาไผมไม่ผมไม่ผู้มผมก็มงันลี่ไม่ไ่ันนะเน่เดี๋ยวมันบอกไอ้พันอุดหนุนนักศึกษาเห็นบอกใส่สูทนักศึกษาถึกแล้ว่ะคอนถึกแล้วมันบอกถึกแล้วโอ้ยถึกโอ้โหสิบพันละ สบายดีขายดีบองเมื่อนี้อากาศบ้านท้อเป็นยังไงท้อย่างที่เห็นรับพี่มากเอ๊ะเซลเลกเนี่ยอันเอาเลขเอาเลขงูตัวละสามคำนี่ใจน้อยมากเลยอย่างบอง เอาลิกอันนะเอาเอาลักอันนั้นน้ำเอาใส่ลักเอาลากักลักสองลิกงูเออฝากซื้อพอฟังเอาตูละสองพันเด๋เหงบอกสบายดีสบายดีซื้ออย่างเนาะซื้อสายฮะซื้อสายสายมาขายดีเป็นประจำบอกดยทุกมือบอกบอมีแต่วันจันทร์กดสุกอ๋อขายเฉพาะมือเล็กออกเนาะเออขายที่มือเกือบได้เนาะอันนี้เป็น สุดท้าเนี่ยบนักศึกษานักศึกษามาเต้ยขอเพียไนได้ปากภาษาโอ้ปากภาษาอยู่ใกล้ๆนี่เนาะอันเป็นอย่างไขาคขือมาขายเลยอ่าจะขายอะไรได้เพิ่มไหมแมร์หลาได้เพิ่มโอเคอยู่บอไลท์ฮับของเขากัโอเคคือมาขายได้อินซี่เราได้ของเงินทรเงนแม่มเพิ่มโบกับลูกคนนิดนึงตองนนก,ก็นยังได้ขอคือเก่าอีพราอ,อีแม่เอ้ย <laughs> เงื่อนนี้เขาได้หลายปันไหนสามแสนปลายกำไรหนักได้ขายเอาสามแสนปลายก็แสดงว่าได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แสนห้าบ่ะทอดป่ะรอเดี๋ยวเอ้น้อยซื้อซอยเงินเดือนเท่าไหร่เอ้น้อยพันฮะสิบพันสิบพันนึงบอกบอกว่ามือแรงต้องรวยเลยเนี่ยเอาเล็กเหเอาเล็กสร้างเนาะเล็กสร้างเนาะเอเอเอาบอก เอาเป็นสิบพันเอาเล็กสร้างเอาเล็กสร้างตุลาสองพันแล้วก็แล้วก็เอากหราเล็กสร้างเอาวันสองหนึ่งสามสอพันแล 3, 1, ้วก็สองก้าสามสองพันที่เป็นสิบพันซื้อหลายตัวแถวบุถุกสิเปใสนเนาะรวยทางหลัดได้นี่แม่แหละ คนไข่ก็งามงามเลยวะเลยไดรับบริจกันแล้วถ่ายรุ่นมือแรงนแปดโมงครึ่งเลขออกว่าเาจีถือบอลรือเ้าจีตุ๊บเอออุ้ยเริ่มถามอันนี้เป็นน้องเฮียนอียงเฮียนปูแตงปูแตงโดยโอ้เฮียนเบิดมือบอกเลยว่าจังไหนเป็นคราบไปเบิดมือเบิดมือเลยเข้าสสยแรงแมมบ้านยุสัยยูบริกับใสอ้าวผักยุสัยสน่อยู่หอคัก โอ้อยหอพักใกล้ๆนี่เนาะเข้าใจเด้อมันหมาน,น,นเด้อนเรามาสรุปกันเมื่อนี้กะอุดนหนุนน้องๆไปนองคนละเล็กละน้อยเนะาะทั้งเมื่อกะประมาณ น้อยน้อยน้อยเติมใส่เท่ะใดห้าพันห้าพันทั้งหมดห้าสิบห้าพันเนาะทุกคนเนาะกับประมาณหนึ่งร้อยบาทบูปประมาณแหละหนึ่งร้อยบาทอีหลีเนาะห้าสิบห้าพันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เงินเงินเฟ้อเนาะทุกคนเนาะจากเมื่อก่อนหนึ่งพันบาทหรือว่าหนึ่งร้อยบาทจะเท่ากับห้าสิบพันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ห้าแสนห้าสิบพันแล้วก็ได้ไปหลายตัวเลยเนาะจะกับกับกับเปรียบเทียบมาแล้วก็รู้สึก ้ใจเนาะเจนเทามันคืออ่อนขาแท้จะในทอมจะได้ไปเที่ยวไทยรวมกับน้อยอยู่ปะ FC เพิ่นก็บอกได้ว่าพาสาวน้อยไปเที่ยวไทยแต่ว่าน้อยเอ้ยเราตะกี้หารศูนย์ศูนย์ก็พาสองศูนย์มูก็จะพาตัวไปอยู่เดี๋ยวนี้ห้าห้าศูนย์นะน้อยนักอยู่แล้วริวใครสนใจอยากเป็นสปอนเซอร์ให้สาวน้อยกับได้เนาะเดี๋ยวชิชงเล็กบันซีให้เนาะอ๋อค่ะท่านอยากให้น้องน้อยไปเที่ยวไทย น้อยขอดนอันท่าว่าท่าว่าอยากให้น้อยไปเที่ยวไทยนะนอกจาบุเคยไปเคยไปอยู่่อแตนอุดรกับหนองคายแต่ว่าอยากไปเห็นทะเลท่าว่าใจดีกับอนณาสปอนเซอร์น้อยนี่เด้อน้อยอยากไปทะเลคนละบาทสองบาทร่วมกันกันได้หลายเลยนี่น้องเออนะเออโอ้เก็บหาเก็บซิบเก็บหาเก็บซิบเออน้องแปดโมงละได้บุพพิธวา เขาถามในขั้นปิดยังซีิลราไปไปเสร็จต่อออค่ะเข้าหัวพักต่อบูได้ไปลินไปเที่ยวใส่กับมัมวกอ่ะมาไหว้ที่หัวพักพระเจ้าจ้าแม่ทอดหมู่ปิดแล้วเขาจะจะปิดบ่ให้ออกน้อเขาจะปิดจักงงเป็ดของเธอโชคดีเด้อมันหมาดเด้อสั้นละตัวไป็นขอเงินอยู่ได้ยี่ยีคนยังเป็นหนี้แล้วอยู่นี่ติดเลข เงี้ยนั <laughs> ่น <personal> น้อยเดี่ยวเด้ค่อยกับเบอร์โตซับนี่เดะเอาให้ยังไหนสนะได้ตัวได้เราขายเลขได้แต่แสนจีวเ้าของเิราสองพัวท่าให้เัได้หลายนี้เด้อค่อยือดัง้อหยางเ้ตัวค่อยน้อยชายโน้ตัขได้ตัวผู้สาวสีอย่างสปุ๋ยปุ๋ย ใช่ใส่ใส่ดีค่ะใชยแก้มเป็นเซ็งมาจับหน่อยบ๊ายบายไปกูน้องมณีกับมาออกกําลังกายทุกคนแล้วก็พามาซื้อเลขแล้วก็มาเจอกับน้องน้อยเนาะกะโอ้จิเม็นไงจิเมนข่าวเพราะว่ามีอันนั้นน้อยนอป็นไม่ข่าประจับอยู่นี่เด้อเนาะเดี๋ยว จังหน่อยสิพาย่างไปหาห้าน้องน้อยเออแต่ว่าจะให้ไปอยู่บ่ล่ะไปให้ไปแล้วนเนาะแค่ว,วันทางอ่นนะไอไอเออยเพิ่นเห็นอ่ะนะเห็นเพิ่นก็อยากมาซื้อซอยกับมีเอ๋อชิซาคันหักวะไอ้ไอพิ่นอยากไปให้พี่พี่ไอไอเออเอ้ยแล้วก็พี่น้องทุกคนเนาะที่ว่าเบอร์คริปนี่อยู่คอมเมนต์มานะว,ว่าอยากเห็นแม่ยค่ะน้อยบ่ห้านเพิ่นอยู่ใสเพิ่นขายอีหยังสิเนาะเออเดี๋ยวจะพาไปเนาะคันหักว่ามีคนคอมเมนต์มาคนหนึ่ง ขอคนเดียวพาไปเลยนี่หรือาติบไป็นกระโค้งเมนเอาเลยบอกเออวะน้องวันนี้ก็พาเมยังเราออกกําลังกายเนาะทุกคนนาะมีคนหลายเด้อแมนคนหลายแมนกระค้ยสำคัญเนี่ยคือว่าผู้สาวกบงามสาวเรางามได้ไปต่างร้านน้อยกับน้องเลยอย่องกันเราเองแล้วงามแล้วนี่งามสุดส่วนเจ้านี่นะคลิปนี้ก็จะตัดเร็วน้อยนึงเพราะว่าเขา เขาเน็มโจบไม่ได้เน็มกล้องนอทุกคนเนาะก็ต้องขอขอบคุณทุกทุกผู้ทุกคนเนาะที่ว่าติดตามมาฮอรตอนนี้เนาะทุกคนเนอกไม่ได้กพามาเบิร์กนักศึกษาที่ว่าเพิ่นมาหาลัยได้เพิ่มเนาะก็คือขายเลขขายเลขก็คือขายลอตเตอรี่เนาะทุกคนเนาะขายหวยยูร้านนี่ออกอาทิตย์หนึ่งกันสามเทือ่สามเทือ่จานกูดซุกนะปิดแปดโมงคืนเอ้ยปิดแปดโมงออกเมนแปดโมงคืนอ่าเดี๋ยว ค่ะรุ่นเลขน้ำกันเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ต้องขอตัวไปแล้วเด้อบ๊ายบายแล้วเจอก,กันใหม่บบ๊ายบายยสบายดีน้อยแปดโมงแล้วน้อยแปดโมงครึ่งแล้วได้ออกแล้วเปล่ากูรุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวกูรุ่นก่อนแล้วอาอย่างไรฟังออไหมโอ้ยสามสี่หกสาอุ๊ยสามแล้วน้องสองอ้ซื้อเลขงูซื้อน่ะสองซื้อสามสองซื้อสามสองจำลักสอง มันออกสองสองต้องว่าเขาไหนหาสิมาาพันโมมีจะถือดีว่าล้องกบงดูโมมีเดยบางที่ราเรียกควโตก็ได้นะโมมีอันนี้สามสองเจ็ดสองสองสามสองนี่เขาเป็นสองสามสองถืกเลยตัวสองพันในร้านหนึ่งมีไรซ้ำยาวเนาะถือแม่กินอีกแล้วบนเรนรวยทางหลัดซ้ำเออส่สงดิเอาไปขวบเขา ทอดกิ่นเนาะพี่น,น้องเอ้ยถึงถึงเล็กแล้วได้ไปไทยเลยนี่นะพี่น้องอไ่ได้ไป็นน้ำทะเลซ้ำก็ถือเล็กโศกดิยามันก้นหนาแล้วเซียนาะอืมกหนากหนหนาไม่ไม่บ่าวสามบา